ทนไม่ได้กับสิ่งที่มึงพูดสุดท้ายแล้วมึงก็จะเสียฐานไอ้คนเหล่านั้นไปและคนด้อมส้มที่เกลียดสถาบันแล้วมึงหันกลับมารักสถาบันเขาก็จะงงว่ามึงจะเอายังไงกันแน่ ไม่ได้เกี่ยวที่ระบอบครับ ระบอบประชาธิปไตยมึงขี้เกียจไม่อดทนไม่มีวินัยโง่มึงก็จนครับไม่มีทางที่มึงจะมีชีวิตที่ดีได้ครับ ไม่มีทางเลยครับ อย่ามาอ้างระบอบครับอย่ามาอ้างรัฐธรรมนูญครับ ต้องใช้ของอาจารย์เฉลิมชัย ที่อาจารย์เฉลิมชัยได้พูดเอาไว้คือมึงน่ะกระจอก มึงมันกระจอกครับ นะฮะ มึงโทษทุกอย่างโทษระบบโทษทุกอย่าง ทั้งที่ประเทศไทยแม่งมีคนที่ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายอาทิเช่นอีกครั้งหนึ่งลูกไอ้ทอน เห็นเจ้ามีทรัพย์สมบัติเยอะ เห็นเจ้า มีทรัพย์สินเยอะ ก็เลยอยากจะได้จากเจ้า อิจฉาเจ้าอยากได้เหมือนเขาอยากมีเหมือนเขาก็เลยจะขุดลากถอนโคนเอาสมบัติไปละเลง แล้วก็แบ่งเศษกระดูกให้กับไอ้พวกด้อมที่ฟินน้ำแตกอยู่ข้างล่าง ตัวเองก็ขึ้นมาเป็นใหญ่สุดท้ายตัวเองก็กดขี่คนที่ไม่เห็นด้วย น้ำหน้าอย่างมึงไม่มีทางที่มึงจะมีประชาธิปไตยได้เพราะคนที่ไม่เห็นด้วยมึงก็พร้อมทำลายเขา เพราะว่าแค่กูไม่เห็นด้วยกับมึงเนี่ยมึงยังเอาทัวร์มาลงเพจกูเลยเวน อยากจะเป็นประชาธิปไตย เสรีล่าสุดมันบอกว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงต้องให้ประชาชน ดีไซน์ธนบัตรเอง นะฮะ มันบอกว่าต้องให้ประชาชนดีไซน์ธนบัตรเองและร่วมกันโหวตใช้ด้วยไม่ใช่จะเอารูปใครไปใส่ก็ได้ไม่ถามประชาชนเลย ไอ้เวร มีประเทศไหนบ้างที่เขาให้ประชาชนดีไซน์กันเองเนี่ยมึงว่ามาสักประเทศนึงนี่เอา มีประเทศไหนเขาทำบ้าง อเมริกาทำหรือเปล่าขอบคุณนะครับพี่พีพีนะขอบคุณมากๆนะครับผมนะ อเมริกาเขาทำหรือเปล่า อังกฤษทำหรือเปล่า ปัญญาอ่อนนะครับฉลาดแต่เรื่องโง่ๆขยันแต่เรื่องโง่ๆชีวิตมึงก็เลยอยู่บนความโง่ๆอย่างเงี้ย นะครับ ดีไซน์ธนบัตรใช้กันเองปัญญาอ่อน มากๆนะครับ กูถึงบอกไงเวลาพรรคมึงชี้นำอนาคตของพรรคมึงอ่ะมึงเคยเชิญด้อมส้มรายวันรายเดือนรายปีที่บริจาคให้มึงเนี่ย เข้าไปชี้นำ บริหารพรรคมึงไหม มึงก็ไม่เคยทำอย่ามาอ้างว่าประชาธิปไตยที่แท้จริง ไม่มี ไม่มี ไม่มีคำว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงไม่มีหรอกครับ ไม่มีประเทศไหนที่จะให้ประชาชนเป็นใหญ่เด็ดขาด ประชาชนเป็นใหญ่ได้ตามอำนาจตามกฎหมาย อยู่ภายใต้กฎหมายทุกประเทศ อเมริกา มึงเดินเข้าไปหาทรัมป์เลยได้ไหม อยู่ๆแล้วมึงเดินเข้าไปหาทรัมป์เลยได้ไหมทำเนียบอะทำเนียบก็ใช้ภาษีมึงสร้างไม่ใช่เหรอประชาชนอเมริกาสร้างมาเหรอทำไมมึงไม่ให้ประชาชนเดินเข้าไปอะ เราจะไปหาทรัมป์ได้ต้องผ่านเลขาเนี่ยแล้วมึงมาด่ากษัตริย์ว่าศักดินา มานั่งบ้าโปรโมทโหวตยุทธศาสตร์กาส้ม2ใบได้รัฐบาลประชาชนยุทธศาสตร์ส้นตีนอะไรมึง ยุทธศาสตร์ส้นตีนอะไรมึงครับยุทธศาสตร์ความแตกแยก ยุทธศาสตร์ความโง่เขลาที่จะมาละเลงงบประมาณประเทศแล้วก็แจกให้พวกด้อมโง่ๆแล้วก็เลี้ยงดูมันอย่างอิ่มหนำสำราญสุดท้ายมันก็ไม่ทำงานพอไม่ทำงานก็ไม่มีภาษีไม่มีตังค์จ่ายภาษีพอไม่มีภาษีมึงจะหาเงินจากไหน มึงจะพูดอะไรก็ได้ไม่ใช่เงินมึงอ่ะเป็นเงินประเทศทั้งนั้นอ่ะมึงจะพูดนโยบายหาอะไรก็ได้ ประชาธิปไตยจริงๆเสรีจริงๆเคารพความเห็นต่างไม่มี เห็นความคิดด้อมส้มแต่ละคนแล้วนะครับ เม้นบอกว่าทางนี้แม่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ได้ลงทะเบียนให้แม่ เพราะว่าแม่ไม่ยอมเลือกพรรคส้มก็เลยไม่ลงทะเบียนให้แม่ดีใจมาก ขาดเสียงพรรคภูมิใจไทยไป1เสียง เมื่อวานโทรไปหาพ่อพ่อบอกว่าเลือกพรรคภูมิใจไทย เราก็เลยตัดสายเงินไม่โอนให้พ่อแม่ด้วย วันที่8นี้ไม่พาพ่อกับแม่ไปดีนะ ถ้าพ่อแม่ไม่เลือกส้มก็จะไม่พาไปเลือกตั้ง ภูมิใจมากนะ ดูเหมือนมึงภูมิใจมากนะครับประชาธิปไตยที่ทำให้ครอบครัวแตกแยก ลูกเวรพวกนี้ก็ยังแยกส้นตีนอะไรไม่ออก นะครับ ไม่เป็นไรหรอกครับชีวิตมันก็ไม่เจริญหรอกครับพวกหาเนี่ยนะฮะ เหมือนกันค่ะทั้งบ้านเกือบ10คนเลือกส้มหมดยกเว้นป้ากับลุงนี่เลยไม่ลงทะเบียนนอกเขตให้ป้ากับลุงเหมือนกัน นี่คือส้นตีนมากๆ พรรคมึงเป็นคน ที่โปรโมทอยากให้คนออกไปเลือกตั้งเยอะๆไอ้รัชนกพูดเองว่ามาเลือกตั้งกันเถอะไม่ว่าจะเลือกพรรคไหนก็ขอให้มาเลือกตั้งกัน แต่มึงเป็นคนที่ กำจัดสิทธิ์พ่อแม่มึงเอง นะฮะ ถือว่าเลวทรามมากๆ นะครับไอ้พวกเหี้ยนี่ถึงบอกไงฮะ ว่ามีเด็กอย่างนี้ไปเนี่ยนะครับนี่คืออนาคตที่จะมาพัฒนาชาติเหรอครับมึงพัฒนาความคิดเปิดกว้างให้ได้ก่อนครับ ยุทธศาสตร์กาเลือกยุทธศาสตร์กาส้ม2ใบ ยุทธศาสตร์มึงคืออะไรครับ นะฮะ ใช้คำได้สวยหรูว่าแพ้ไม่ได้ ไม่ใช่เพราะตำแหน่งแต่เพราะบนบ่า แบกทั้งความหวังความฝันและอุดมการณ์ขบวนการประชาธิปไตยตอนปี 63 ที่ไม่ควรโดนตัดสินว่าแพ้ในสนามการเมืองคำว่าแพ้ไม่ได้ที่เพื่อนร่วมอุดมการณ์บอกกับ ผมว่าไม่ใช่แรงกดดันส่วนตัวแต่คือการเตือนให้เห็นว่าเราแพ้ไม่ได้ อุดมการณ์ อะไรของมึงครับ มึงพูดแต่เรื่องอุดมการณ์ ประชาธิปไตยเสรีภาพ สาระในการบริหารประเทศทำให้ประเทศชาติเจริญทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีแบบยั่งยืน อยู่บรรทัดไหนครับ ศิลปินดาราบางคนก็บอกว่าก่อนหย่อนบัตรเลือกตั้ง ก็ขอให้อธิษฐานจิตสักรอบ ใครทำคะแนนฉันหายใครโกงการเลือกตั้งขอให้มันล่มจมตลอดชีวิต ผมก็จะขออธิษฐานเช่นกันว่า ถ้าเขาไม่ได้ทำคะแนนมึงหายถ้าเขาไม่ได้โกงการเลือกตั้งแล้วมึงเสือกไปกล่าวหาเขาก็ขอให้มึงล่มจมทั้งชีวิต นี่ขนาดว่ามันมั่นใจว่าชนะถล่มทลายนะครับ มันยังดิ้นพล่านถึงขนาดต้องมาลักทหาร โหนสถาบัน กลับมารักสถาบัน กลืนน้ำลายตัวเองถุยน้ำลายลงพื้นแล้วก้มกลับไปเลีย น้ำลายบนพื้นแล้วกลับมากลืนแบบไม่รู้สึกอะไร ไม่มีจุดยืนส้นตีนอะไรเลย เริ่มเละเทะไปหมด ไม่จับมือกับคนนั้นไม่จับมือกับคนนี้แล้วก็มาพลิกลิ้น นะครับ อนาคตสดใสแต่ก็มีแต่หน้าเก่าๆแล้วก็เพิ่มคนแก่ๆมาจากเป็นพรรคที่บอกว่าพรรครุ่นใหม่ ออกมาพูดเหมือนเด็ก ซึ่งเป็นเด็กที่ไม่เคยทำงานมาก่อน ทำผู้เขาเรียกว่าทำประชาชนคนที่จะเลือกสับสนไปหมดไม่รู้ว่ามึงจะเอายังไงกันแน่เพราะมึงเปลี่ยนบ่อยเหลือเกิน อุดมการณ์ไม่มีเลย มีอย่างเดียวคืออุดมการณ์ นะฮะ อุดมการณ์ และอุดมไปด้วยหญ้าในเต็มสมองไปหมด ไปกล่าวหาเขาโดนเขาฟ้องดำเนินคดีแล้วก็มาสร้างวาทกรรมเหมือนไอพิธาเลย กำจัดผมได้แต่คนอื่นจะลุกขึ้นสู้ใครเหรอ ใครจะลุกขึ้นสู้กับมึง เขาสู้กับมึงไปแล้ว แล้วติดคุกไปแล้ว แต่มึงไม่ติดคุกไงเพราะมึงมีเอกสิทธิ์สสไง พรรคส้มบอกว่าคนไทยทุกคนล้วนรักชาติแต่ความรักชาติแสดงออกอย่างไรวัดกันที่ตรงไหน ยืนตรง ลองยืนตรงเหรอ ร้องเพลงชาติเสียงดังอย่างนี้เหรอ เราแสดงออกว่ารักชาติด้วยการปกป้องผลประโยชน์ชาติด้วยการมีนโยบายดีๆเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับชาติมีกองทัพที่เข้มแข็งทหารมืออาชีพไว้ปกป้องคนในชาติถุยเถอะครับผม แสดงออกว่ารักชาติด้วยการปกป้องผลประโยชน์แต่กำลังจะเอาต่างด้าวมานั่งบอร์ดประกันสังคมจะเอาต่างด้าวมาเลือกตั้งจะเอาต่างด้าวข้างสภา ปกป้องผลประโยชน์ส้นตุงส้นตีนอะไรทำบอกอะไรก็เชื่อหมดทำไม่ทำอะไรก็เชื่อหมด ปกป้องผลประโยชน์ส้นตีนอะไร นะฮะทหารปกป้องอธิปไตยแม่งไม่ชื่นชมทหารไปชื่นชมกองทัพเขมรไป บอกให้ไปรักษาคนเขมรอีก นโยบายดีๆเพื่อสร้างความมั่นคงมั่นคงส้นตีนอะไรครับ มั่นคงโดยการเอาเงินมาถลุงแล้วก็แจกให้คนโง่ๆอย่างมึง แล้วพอคนโง่ๆมันรอรับของแดกแจกของฟรีจนเคยตัวมันก็ไม่อยากทำงานพอมันไม่ทำงานมันก็ไม่จ่ายภาษีพอไม่จ่ายภาษีแล้วมึงจะเอาเงินจากไหนชิบหาย อยากให้มีกองทัพเข้มแข็งเปลี่ยนกระสุน เป็นกล่องนม นะฮะ เป็นผ้าอนามัย เปลี่ยนรถถังเป็นรถไถ อันนี้คือเข้มแข็งของมึง เขาจะใช้โดรนเรือดำน้ำไม่ต้องใช้เรือประมงเข้มแข็ง ทหารมืออาชีพไว้ปกป้องคนในชาติก็เขาทำอยู่ไงเขารับสมัครทหารกงทหารเกณฑ์ต่างๆเพื่อฝึกฝนใช้ชีวิต ในแบบทหารเพื่อเป็นทหารมืออาชีพ มึงบ่นพร่ำอะไรของมึง ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมึงปกป้องผลประโยชน์ก็ไม่ใช่ สร้างความมั่นคงก็ไม่ใช่ นะฮะทำให้กองทัพเข้มแข็งก็ไม่ใช่ มึงหลอกคนอื่นได้มึงหลอกตัวเองไม่ได้หรอกครับไอ้เวร เดี๋ยวคอยดูนะเลือกตั้งสจที่เชียงใหม่แพ้พอแพ้มันก็บอกว่า แม่งโกงพวกเราเว้ย ไอ้ลิมมันโกง แต่พอมันชนะมันก็จะบอกว่านี่ขนาดลิมมันโกงเรายังชนะเลยเป็นคะแนนเสียงที่บริสุทธิ์ โถ อีเวนขอบคุณครับพี่ไทเกอร์ นะฮะ พอชนะมันก็บอกว่าขนาดมันโกงเรายังชนะเลย พอมันแพ้มันก็บอกว่าซื้อเสียง เสียงไม่บริสุทธิ์ แต่พอมันชนะเสียงส้มคือเสียงบริสุทธิ์ผุดผ่องละอ่องใจ มึงไม่กระดากปากเลยนะพวกมึง นะฮะ อนุทินก็กวนตีนนะครับเฮ้ยทอน ทำไมทอนต้องดึงแรงงานข้ามชาติมานั่งบอร์ดประกันสังคมด้วยอ่ะ ทำไมทอนถึงทำอย่างนั้นน่ะ สังคมก็จะจี้มันไปจี้มันไปจี้มันไปขอบคุณครับพี่บีสวัสดีครับผม สังคมก็จะจี้มันไปจี้มันไปจี้มันไปจนมัน ไม่มีนโยบายต่างชาตินั่งบอร์ดประกันสังคมแล้วจบ ไม่แตะ112แล้วจบจี้มันให้พูด เพื่อเป็นหลักฐานว่ามันเคยพูดเอาไว้ ถามหน่อยค่ะ มีพระราชกิจจานุเบกษาให้ช่วยเด็กเขมรกลับมาเรียนในไทยจริงไหม มีพระไม่จริงครับไม่จริงครับนะฮะคือมันมีพระราชกิจจานุเบกษาออกมาว่าให้เด็ก ต่างด้าวเนี่ยเข้าเรียนได้นะครับแต่สิทธิเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาเดี๋ยวผมพูดวันพุธนะครับผมพูดวันพุธนะฮะแต่ผมบอกคร่าวๆพี่มดนิดนึงนะครับ เข้ามาเรียนได้ภายใต้เงื่อนไขเยอะแยะมากมายแล้วก็สิทธิต่างๆเนี่ยนะครับต้องเป็นคนที่จ่ายภาษีด้วยนะครับ และสิทธิต่างๆไม่ได้เท่ากับเด็กไทยนะครับ ไม่ได้เท่ากับเด็กไทยไม่ได้ให้เรียนฟรีนะครับต้องจ่ายตังค์นะครับ นะฮะ จริงๆแล้วไอ้ราชกิจจาเนี่ยก็คือมันเป็นเหมือนกับเด็กต่างชาติเข้ามาเรียนที่ประเทศไทยอะครับต้องจ่ายตังค์ครับสิทธิก็ไม่มีครับ นะฮะแล้วต้องมีพ่อแม่ที่อยู่ในแผ่นดินไทยมานานกี่ปีกี่ปีกี่ปีมันมีระบุไว้เยอะมากเดี๋ยววันพุธผมเอาข้อมูลนี้มาเล่าให้ฟังครับ นะฮะเดี๋ยววันพุธเอามาเล่าให้ฟังขยายความให้อีกทีหนึ่งนะครับนะฮะเพราะว่าคนก็เข้าใจผิดกันเยอะนะฮะนะครับพี่แบงค์บอกว่าไอ้ควาย อ๋อ นะฮะไอ้พวกกระเลวกระลาดที่ไม่ได้มีข้อมูลหาอะไรแต่อยากพิมพ์ เพราะฉะนั้นส้มกำลังเจอระบบปิด ระบบปิดปากระบบการหลอกเหยื่อให้กระโจนลงไปเพื่อที่จะตัวเองจะได้รับปากและพูด ออกหน้าสื่อ ว่าตัวเองจะไม่ทำอะไรบ้าง เพราะนั้นการเขียนให้มันยอมอ่านเนี่ยจึงต้องใช้แท็กติกในการกระตุ้นให้มันอยากรู้และเถียงไม่ได้ เลยต้องให้มันเถียงกับตัวเองก็เยอะ จะให้มันเถียงกับตัวเองได้ก็ต้องล่อให้มันพูด digital footprint หมาก6ตัวที่ทหารทำ แล้วก็หลอกด้อมส้มคืออะไรครับ 1. วินิจฉัยซ้อก่อน112เหยียบหน้าไอ้พวกด้อมส้มเอาไว้จนพรรคส้มมันไม่กล้าแตะ112มันก็เลยออกมายอมรับว่ามันไม่กล้าแตะ112แล้วปิดประตู112ไปมึงไม่สามารถที่จะแก้ได้แล้วเพราะมึงบอกไปแล้วว่ามึงจะไม่แก้ คำพูดทุกอย่างมันจะรัดคอมึงไว้สอง มึงกลับมาพลิกลิ้นหันมารักสถาบันรักทหาร นั่นแหละคือสิ่งที่มึงก็ลั่นวาจาออกไปว่ามึงรักสถาบันรักทหาร ทำให้อับอายขายขี้หน้าทำให้ด้อมส้มที่โดนจับ คดี112ไอ้พวกที่อยู่นอกประเทศ ที่เคยด่าในหลวงไม่ว่าจะเป็นไอ้เจียมไอ้ประวิน ทนไม่ได้กับสิ่งที่มึงพูดสุดท้ายแล้วมึงก็จะเสียฐานไอ้คนเหล่านั้นไปและคนด้อมส้มที่เกลียดสถาบันแล้วมึงหันกลับมารักสถาบันเขาก็จะงงว่ามึงจะเอายังไงกันแน่ แล้วก็บีบต่อให้มึงยืนยันว่าไม่มีนโยบายให้ต่างด้าวเลือกบอร์ดประกันสังคมอนุทินก็เลยถามว่าคิดยังไงกับการที่จะคือง่ายๆอนุทินจี้อ่ะ ทำไมถึงไปผลักดันให้แรงงานต่างด้าวมานั่งบอร์ดประกันสังคมไหนตอบที่จี้ไอ้ทอนก็จะบอกว่าอ๋อไม่มีนโยบายนี้แล้ว ไอ้เท้งก็บอกว่าไม่มีนโยบายนี้แล้วสสพรรคส้มทุกคนที่ลงสมัครก็จะบอกว่าไม่มีนโยบายนี้แล้วปิดประตูการเอา ต่างด้าวมานั่งบอร์ดเพราะมึงพูดเอง โดดเดี่ยวส้มจากพรรคอื่นเพราะว่ามึงมีคดีนิรโทษกรรมมึงมีคดีโดนยุบพรรคใช่ไหมก็ไม่มีใครอยากจะรวมกับมึง ผูกคอไว้ด้วยคดียุบพรรค ดึงส้มที่เป็นแกนนำที่ถูกไอทอนถีบออกซึ่งรู้วงในเนี่ย ความหมายหมายถึงว่า คนที่ไอทอนถีบออกไม่ว่าจะเป็น ใครวะแก้วตาหมอนิวหรือใครก็แล้วแต่ที่ส้ม ไม่ให้ไปต่อคนเหล่านั้นแหละจะเป็นหอกทิ่มแทงพรรคมึงเอง เพราะว่าเขาจะเอามาเป็นพยานแล้วร้องศาลในเรื่องต่างๆแล้วเอาพวกนี้มาเป็นพยานแล้วศาลก็จะรับ มึงก็จะถูกสั่งหยุดงาน ปฏิบัติหน้าที่ถ้าหากเป็นรัฐบาลอยู่ นะครับ ทีนี้นะครับดอกสุดท้ายก็คือประชาชนได้เห็นความปิ้นป้อนกระล่อนของมึงที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ไม่มีจุดยืน ตอแหลไปวันๆเหมือนกับเด็กเล่นขายของ เขาก็ไม่อยากจะเอามึงครับ นะฮะขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณพี่พลอยมากๆครับผม นั่นแหละคือสิ่งที่มันทำให้ปิดประตูไปซะ นะครับ คราวนี้นะครับผมนะฮะ ผมถึงบอกว่าผมก็ไม่ได้ห่วงมากเพราะว่า เดี๋ยวใกล้เลือกตั้งก็อาจจะมีทีเด็ดอีกดอกหนึ่งอีก แต่งตั้งกบให้เป็นโฆษกประเทศไทยดีไหมไม่ดีครับพี่นะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่สามารถที่จะ ฟรอดฟอร์ดเฟดฟอร์ดฟอร์ฟรอดเฟดอะไรเงี้ยไม่ได้ พี่ต้องไปตั้งคุณท็อปนะคุณท็อปวราวุธนะฮะ ที่เขาอยู่มาตั้งนานแล้วเขาไม่มีผลงานอะไรเลยเขามีอย่างเดียว fraud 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 คือกูเห็นผลงานแค่นั้นแหละ คือต่อให้อยู่ภูมิใจไทยกูก็ไม่ได้ชอบท็อปนะครับ นะฮะกูไม่ได้ชอบท็อปนะครับผมกูบอกได้เลยนะฮะ กูเลือกตามยุทธศาสตร์นะเพราะทุกคนต้องทำตามระบบ นะครับนะฮะไม่มีปัญหาครับแต่กู ถ้าเลือกผมไปเนี่ยนะครับผมก็ต้องมีล่ามนะฮะ แต่ว่าผมไม่อยากมีล่ามนะครับผมอยากมีลาภนะครับผม นะฮะ นี่โค้งสุดท้ายเนี่ยนะครับ พี่จะเห็นแต่ละพรรคที่มันสิ้นคิดแข่งกันแจกอย่างเดียวแจกแม่งชิบหายนะฮะพรรคเพื่อไทยนะครับโค้งสุดท้ายพรรคเพื่อไทยเปิดนโยบายดูแลคนพิการทั้งระบบ 2.2 ล้านคน เอกนิติเข้ามาปุ๊บ เบรกเพื่อไทยหัวทิ่มเลยบอกว่าเงินที่ใช้คือเงินมึงเหรอ เงินที่มึงใช้ทำนโยบายไม่ใช่เงินของพรรคการเมืองแต่เป็นเงินของพี่น้องประชาชนทั้งหมด นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมงบ ที่มาใช้กับนโยบายของพรรคภูมิใจไทยจึงใช้อุ้ยขอบคุณมากครับพี่มีนา อุ้ยขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะฮะขอบคุณนโยบายพี่เต้ด้วยนะครับ พี่มีหน้าส่งของขวัญตรงกับนโยบายพี่เต้เลยนะครับผมนะฮะคือนโยบายก้าวเข้าสู่กองทัพอวกาศ นะฮะคุณเอกนิติก็เข้ามาเบรกหัวทิ่มเลยครับผมนะฮะ เอาภาษาแบบทางการนะครับภาษาแบบทางการคุณเอกนิติก็บอกว่าต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับเงินที่มาใช้ ทำนโยบายเนี่ยนะครับไม่ใช่เงินของพรรคการเมืองแต่เป็นเงินของพี่น้องประชาชน นะครับนะฮะรักชาติอย่าเลือกส้มจัดไปครับพี่ นะฮะคุณเอกนิติก็บอกว่านี่เป็นเหตุผลที่ทำไมงบที่มาใช้กับนโยบายของพรรคภูมิใจไทยถึงใช้เงินน้อยที่สุด นะฮะอันนี้คือภาษาทางการนะครับพี่เล็กขอบคุณครับผมนะฮะ นะฮะแต่ภาษาหยาบๆก็คือ เงินมึงเหรอไอ้ควาย ไม่ใช่เงินมึงมึงเงินประเทศแล้วตอนนี้เพดานหนี้สาธารณะประเทศคืออะไร60 กว่าเปอร์เซ็นต์70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว มึงก็แจกหาอะไรนักหนา นะครับ รัฐบาลเศรษฐาอุ้งอิง นะฮะมึงใช้กันมาเท่าไหร่แล้วนะครับ 5,000 ล้านซอฟต์พาวเวอร์หายไปไหนนี่กูยังไม่รู้เลย นะฮะ แหม ออกอะไรนะออกนโยบายจะดึงคนเข้าภาษีแจก1คน1 ล้าน 9 คน วันละ9 ล้านเพื่ออะไรเพื่ออยากดึงคนเข้าระบบภาษีแต่หลาน uncle แม่งเสือกหนีภาษี มึงไปบอกหลาน uncle ให้เข้าระบบภาษีก่อนเวลามึงโอนหุ้นตั๋ว PN ให้กันน่ะ นะฮะซิกแซกเหลือเกินนะครับ แหมจะเอาคนเข้าภาษีนู่นนี่นั่นต่างๆยังมีหน้ามาพูดอีกให้ดูนโยบายที่ตอบโจทย์ชีวิต นโยบายมึงตอบโจทย์ชีวิตทุกนโยบายพรรคเพื่อไทยกูยอมรับเลยแต่มึงไม่ทำเลยอะ นโยบายมึงตอบโจทย์ชีวิตตอบโจทย์หมดแหละนโยบายทุกพรรคแม่งตอบโจทย์หมดแหละ มึงเอาเงินไหนทำอ่ะ นะครับครั้งที่แล้วมึงก็บอกว่า จะมีกินมีใช้มีเกียรติมีสังกะสี แล้วกูก็ได้อาชีพใหม่จากหลานอังเคิลมาคือขุดดินมึงจำไม่ได้เหรอ มันพูดได้พี่มันพูดได้หมดแหละผมก็พูดได้ผมจะทำให้พี่น้องอยู่ดีกินดีครับผมจะทำให้พี่น้องมีงานทำทุกคนครับประชาชนทุกคนในประเทศไทยนะครับจะไม่เหลือใครที่จนเลยครับนะเพราะผมฉลาดมากครับผมมีวิธีการตัดสรรงบประมาณประเทศต่างๆในการกระจายให้กับพี่น้องประชาชนนะผมไม่เป็นคนที่พูดแล้วทำไม่ได้ครับผมเป็นคนที่พูดแล้วทำได้ครับถ้าเกิดว่าผมทำไม่ได้ปีหน้า4 ปีหน้าไม่ต้องเลือกผมครับแต่กูได้เข้าไปแดกแล้ว ผมจะนี้ว่าจัดสรรต่างๆครับนะฮะเปลี่ยนโรงเรียนต่างๆนะครับเปลี่ยนหลักสูตรโรงเรียนต่างๆนะครับนะฮะใส่วิชาการเงินเข้าไปนู่นนี่นั่นเข้าไปนะฮะนะครับขอบคุณพี่สโนโบมากๆสำหรับนโยบายนี้ครับ นะพัฒนาการแจกจอบให้กับทุกบ้านนะครับเพื่อให้การขุดดินและเอาดินไปขาย นะฮะ และพัฒนานะครับนะฮะเทคโนโลยีใหม่นอกเหนือจาก smart meter แล้วเรายังมีเตาแก๊สที่บลูทูธอีกต่างหาก เตาแก๊สบลูทูธคืออะไรครับคือท่านไม่ต้องใช้สันดาปครับท่านไม่ต้องใช้ฟืนใช้ไฟอีกแล้วและท่านไม่ต้องใช้แก๊สครับไม่ต้องเสี่ยงต่อการระเบิดครับท่านสามารถที่จะผัดข้าวผัดได้โดยที่ไม่ต้องเปิดแก๊สครับ นะฮะและแน่นอนครับผมนะฮะทุกอย่างครับทุกอย่างครับเราจะอยู่ภายใต้อาณัติของไอเซนครับเพราะว่าไอเซนขออะไรเราต้องให้ครับไม่งั้นเดี๋ยวมันลบกับเราครับนะฮะขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่อุ๋ยนะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆด้วยนะครับผมนะฮะ นะจบนโยบายกบมโน พี่มีหน้าบอกว่าฟังแล้วของขึ้นกูไม่น่าให้ของขวัญเลยเมื่อกี้ นะฮะนะครับไม่ใช่ผมล้อเล่นนะครับพี่ผม นะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับนั่นแหละครับ คนที่กล้าพูดว่างบประมาณของประเทศเหลือไม่เยอะแล้วคนที่กล้าพูดว่าเงินประเทศเป็นหนี้สาธารณะเท่าไหร่ นะฮะก็คือคุณสุภจีครับนะฮะ พี่อยากเลือกศัตรูให้เอเซนแบบไหน เพราะว่ารอบสามมันมาแน่ครับเพราะมันต้องทวงสิ่งที่ประเทศไทยยึดไปครับ นะฮะ ไอเซนมันต้องการสิ่งที่ประเทศไทยยึดไปคืนเพราะนั้นมันต้องรอการเลือกตั้งว่าจะได้ใคร จะได้แม่ทัพเรือประมง จะได้หลานอังเคิล หรือจะได้ อนุทิน อะไรดีวะ นะอนุทินสิทธิ์ลุงตู่ นะครับพี่อยากให้เซนเจอคนแบบไหนพี่ก็เลือกแบบนั้น นะฮะแต่ขอร้องอย่างหนึ่งอย่าไปเลือกไอ้เต้ เพราะผมกลัวว่าไอ้เซนมันจะไม่มีที่อยู่ เพราะว่าพี่เต้ของผมเนี่ยโหดมากๆนะครับถ้าท่านนายกมงคลกิจได้เป็นนายกเนี่ยรับรองได้หัวรบนิวเคลียร์จะถล่มถึงพนมเปญ ผมไม่อยากให้เซนมันเละขนาดนั้นครับ ผมอยากให้มันพอประมาณพอนะครับ นะฮะ แต่ถ้าพี่จะเลือกพี่เต้เพราะมีผัว4 คนแนะนำให้พี่เลือกเขาไม่ต้องเยอะเลือกเขามานั่งกระทรวงหาคู่ก็พอ เพราะนอกจากจะมีกระทรวงศึกษากระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงอะไรอะไรมันจะมีกระทรวงเวทมนต์กับกระทรวงหาคู่ขึ้นมา ดังนั้นนะครับเอาที่พี่สบายใจได้เลยครับขอบคุณมากครับผมวันนี้ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่พลอยมากๆนะครับผมนะสำหรับของขวัญอลังการงานสร้างสวยงามตะการตานะฮะนะครับน่าอัศจรรย์ใจนะครับขอบคุณพี่มีหน้ามากๆนะครับสำหรับของขวัญนะฮะยิ่งใหญ่มหาศาลคนอยู่บนดาวอังคารนะครับขอบคุณพี่มีหน้ามากๆด้วยนะครับผมแล้วก็นะครับ พี่มีหน้าไม่ต้องห่วงครับนะฮะคนในห้องนี้นะครับผมเชื่อว่าไม่มีใครที่จะไปเลือกส้มแน่นอนนะครับไม่มีใครแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะลองทำอะไรโง่ๆในชีวิตดูบ้างสักครั้งหนึ่ง นะครับก็ลองไปเลือกส้มดู ล้อเล่นนะครับอย่าไปลองเลยครับ อ่ะขอบคุณพี่ธนิดาด้วยนะครับขอบคุณพี่ชโนโบขอบคุณพี่กุ้งนะครับพี่พีพีนะครับพี่อุ๋ยนะครับคุณแม่แหม่มนะครับพี่แล็กซี่พี่บีพี่ไทเกอร์พี่เดซี่พี่ปารัตพี่แฟรงค์พี่เล็กพี่มาตินะครับพี่อาพร